เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โคตรเท่เผ่ามนุษย์เงือก v สี่ เผ่ามนุษย์ v สี่ เผ่ามิง v สี่ เผ่าสกายเปีย v สี่ เผ่ากรูน v สี่ เผ่าไซบอร์ก v สี่ ทั้งหมดนี้มีครบแล้วอยู่ใน v สี่ Shop ไก่ตันแมปตกปลาก็มีนะ ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าคลิปนี้ผมใช้เวลา สิบ ชั่วโมงครับ กว่าจะ ได้ทำคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาทำเบ็ดใหม่ครับที่โคตรหาของครับยากมากนะครับผมแต่ตอนนี้ผมก็ได้มาแล้วครับอุปกรณ์ในการใช้นะมีอะไรบ้างครับหนึ่งครับอัญมณีโอปอครับนี่อันนี้นะฮะอัญมณีนี้ได้จากไหนนะครับได้จากอุกกาบาตครับอุกกาบาตเนี่ยหายังไงอุกกาบาตนะฮะจะตกที่เกาะนี้นะครับคือเกาะใหม่นะครับนี่เกาะนี้เลยนะครับ มาแล้ว
อุ๊ยอะไรอ่ะ
อะไรนะ วิธีได้นะฮะคือรอให้มันเกิดเองตามเวลาของมันนะฮะหรือสองนะฮะไปซื้อโพเทมนะครับเรียกอุกกาบาตครับซึ่งโพเทมเรียกอุกกาบาตเนี่ยอยู่อ่าวโลสติสใช่ไหมเออใช่ใช่อยู่ในถ้ำแมกมานะครับถ้ำลาวานะครับแต่ต้องบอกก่อนนะว่าอุกกาบาตเนี่ยตกลงมาเนี่ยมันมีโอกาสออกอัญมณีอย่างอื่นด้วยนะครับไม่ได้ออกแค่นี้อย่างเดียวนะฮะและต้องใช้อัญมณีโอปอนี่สามชิ้นนะครับสามชิ้นนะครับลูกอุกกาบาตเกิดจริงเหรอไหนไปดูซิเอาเพิ่งเข้าห้องวีมาอุกกาบาตก็เกิดแล้วครับผมอุกกาบาตตกนะฮะไหนไปดูซิ เราจะได้อะไร โอ้ได้อะไรเนี่ยอ้าวได้เพชรสีม่วงครับเก็บเลย นี่นะฮะอุกกาบาตจะเกิดที่เกาะนี้นะและจะตกแค่ตรงนี้ที่เดียวนะครับเพราะงั้นแล้วเนี่ยใครอยากได้ก็มารอจุดจุดนี้เลยครับมันจะตกนะฮะหรือไม่ก็ซื้อโพเทมนะครับหรือถ้าใครไม่มีตังค์ซื้อโพเทมนะโพเทมมัน เจ็ดหมื่น กว่านะครับเราก็สุ่มห้องครับมันก็จะมีโอกาสออกนะฮะของต่อมานะฮะที่เราต้องใช้นะครับคือไอ้นี่ครับไอ้นี่มันชื่อว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เออนั่นแหละนะครับผมเจ้าสิ่งนี้นะครับหาได้จากไหนนะฮะหาได้จากกล่องสมบัติครับกล่องสมบัติคงไม่ต้องอธิบายมั้งนะฮะกล่องสมบัติเนี่ยได้จากการที่เราเนี่ยตกปลาและเราได้แผนที่สมบัตินะฮะเราก็ต้องเอาแผนที่สมบัติเนี่ยไปคุยกับโจรสลัดกัปตันนะฮะเมื่อคุยเสร็จปุ๊บเราก็ต้องไปตามหากล่องสมบัติอีกทีหนึ่งนะฮะซึ่งมันจะมีโอกาสสุ่ม drop เจ้าสิ่งนี้นะครับอือฮึ และอย่างสุดท้ายครับอันนี้ยากสุดเลยนะฮะคือกิ่งไม้เนี่ยไอ้กิ่งไม้นรกกิ่งเนี้ยนะครับมันไม่สามารถที่จะไป เขาเรียกว่าอะไรวะเรียกว่าประเมินได้นะครับมันไม่ใช่กิ่งไม้ที่เราต้องเอากรงปูไปวางแล้วก็ได้มาแล้วก็เอาไปประเมินเพื่อให้ได้ skin นี้มา ไม่ได้ครับไอ้กิ่งไม้กิ่งเนี้ยเราต้องไปตกที่เกาะรูปปั้นนะครับคือเกาะ enchant นะฮะและตกโคตรยากครับผมเสียเวลานานมากกว่าจะได้นะฮะและต้องใช้ถึงสามอันด้วยกันโอ้ โคตรเหนื่อยนะครับแต่ในที่สุดครับผมก็ได้มาจนครบแล้วนะฮะและเราจะไป craft เบ็ดกันท่านผู้ชมครับไปกันเฮ้ย เมื่อได้ของ craft ครบแล้วนะครับเราก็มาตรงนี้เลยครับนี่ถ้ำในน้ำตกนะฮะวิธีการเข้าเนี่ยง่ายๆครับเราก็แค่ต้องใช้เอ่อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเครื่องทำลายน้ำขึ้นน้ำลงนะฮะนี่ไงใช้นี่นะฮะมาอย่างนี้เลยครับฟึบ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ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 เฮ้ย วุบ อ้าว เอาใหม่ฮึบนี่ง่ายๆครับผมอืมไม่ต้องไปล่อนแบบอืมใช้เครื่องล่อนลงมาเออส่วนในนี้นะครับผมว่าผมไม่ต้องสอนวิธีเข้ามั้งเพื่อนๆน่าจะเห็นหลายช่องเขาทำกันแล้วนะครับ คงไม่ต้องอธิบายเนาะก็แค่ใส่หินตามเสานะฮะเสาสีอะไรก็ใส่หินสีนั้นนะครับแล้วก็หมุนให้สีมันตรงนะครับเมื่อตรงเนี่ยประตูก็จะเปิดนะครับนี่เมื่อเปิดแล้วเราก็มาอย่างนี้เลยนะครับใครอยากรู้วิธีเข้าก็ไปหาดูข้อมูลจากช่องอื่นกันได้นะครับแต่ว่าช่องผมผมขอไม่สอนนะเพราะว่าผมเปิดไปแล้วแล้วผมไม่ได้อัดคลิปด้วยนะครับเออ มาตรงนี้มาอย่างนี้มาอย่างนี้ครับ มาอย่างนี้ แต่ตรงนี้ต้องใช้เครื่องร่อนว่ะแกลเลอร์ครับใช้แกลเลอร์นะฮะมา ปึ๊บ อือหือ โอเค ตรงนี้ก็แกลเลอร์ฮึบ อ่าฮะ คือผมรอมานานมากอะเพื่อ craft เบ็ดเบ็ดนี้นะครับแม่ง craft ยากเกินแม่ง craft ยากเกิน อ่ะถ้าเรากดติดดาวนะครับเราจะไม่สามารถ craft ได้นะฮะนี่เห็นไหมมันขึ้นศูนย์ทับหนึ่งนะฮะเราต้องไปกดปลดดาวก่อนครับปลดดาวก่อนแป๊บนึง และกด craft เลยมันมีอะไรดีไว้เบ็ดเบ็ดเนี้ยอ่ะ craft มาปึ๊บ ยังไม่ได้ปลดดาวอันนี้ <laughs> โอเคไปปลดดาวโอปอก่อนแป๊บหนึ่งครับ มาตอนนี้ครบแล้วนะฮะ ครับปั๊บ โอ้ยกว่าจะได้ ไหนดูสิมันเท่ขนาดไหนกันเชียว เห็นมีแต่คนอยากได้เนี่ย ดูสิ โหแสงประกายก็มีนิดๆหน่อยๆนะครับไม่เห็นเท่อะไรเลย อืม เดี๋ยวดูความสามารถก่อนเป็นไงความเร็วลอกนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โชคแค่ยี่สิบนะครับผมควบคุมนะฮะลบ ศูนย์จุดสอง นะฮะแล้วก็ความยืดหยุ่นนะฮะศูนย์ครับรับน้ำหนักได้ สองพันแปดร้อย เค จี นี่มัน แค่ สองพันแปดร้อย โล แล้วทำไมมันถึง คราฟยากอย่างนี้ โอ้กดนานอยู่นะ โอ้โหแล้วหลอดโคตรเล็ก อุ้ยอุ้ย อุ้ย ว้าว โคตรเท่เอาใหม่ดิ อุ้ยผมอึ้งมากท่านผู้ชมครับผมอึ้งมาก โอ้โหว้าว ว้าวเดี๋ยวผมจะเอาไปอวดพี่ข้าวหุงเดี๋ยวผมจะเอาไปอวดพี่ข้าวหุง โอ้โคตรเท่เลย อุ้ยแต่หลอดเล็กว่ะผมว่าผมต้องไปเพิ่มขนาดหลอดมันหน่อยละ หรือไม่ก็ยืดหยุ่นนะครับ โอ้โห ยากยากยาก ต้องใช้เหยื่อที่มีความยืดหยุ่นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ นี่ไงเอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่อุ้ยเท่เกิน โอ้ ดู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  โอ้ อือหือ อุ้ยเท่ได้อวดเพื่อนละ ได้อวดเพื่อนแล้วเว้ย เบ็ดพลังขึ้นเต่าฮะโอ้ ได้อวดเพื่อนแล้ววันนี้กูได้อวดเพื่อนแล้ว อี เดี๋ยวเราเอาไปอวดพี่เก้าหุงกันครับพี่เก้าหุงอยู่เปล่าวะอ้าวไม่อยู่แล้ววะ เบ็ดนี้นะครับมีชื่อว่า Voyager Rod นะครับตัวเองเข้าเกมมาเร็ว
อะไรอีกเขากำลังตัดคลิปอยู่เนี่ยไม่ทันลงไม่ทันลงคลิปไม่ทัน
เข้าเกมมาเร็วเข้าเกม เข้าเกมมาดูนี่มาดูตรงน้ำตกนะมาดูตรงน้ำตกเขาจะมีอะไรให้ดู
มาอวดอะไรอีกอวดเบ็ดใช่ไหมฉันรู้
ใช่ มาดูมาดู อ่ะดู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 นะดูนะ ดูนะ ตั้งใจดูนะตั้งใจดูนะ
เออ เออมุดน้ำลงไปดูเลย
ตั้ง ตั้งใจดูให้ดีนะระวังตายนะมุดน้ำลงไประวังตายนะบอกก่อน
อ่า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 
ระวังตายนะ
ดูแล้วเนี่ยดูเต็มตาแล้วเนี่ยอะไร
ดูให้เต็มตานะดูให้เต็มตาดูให้เต็มตา
อ่าอ่า
ดูให้เต็มตาวู้ ดูให้เต็มตา
โอ้แสบตาแสบดากด้วย
เออเฮ้อเฮ้อเฮ้อเป็นไงเป็นไงต้องบอกว่าเอฟเฟกต์เบ็ดนี้นะครับเท่กว่าเบ็ดอื่นว่าคือผมไป craft มาแล้วสองอันนะฮะแต่ที่ผมไม่ทำคลิปตอน craft ลงเพราะว่าอีกสองอันเนี่ยมันดูธรรมดาไปครับผมเดี๋ยวให้ดูมีอีกสองอันนะ
สองร้อยไหมอ่ะ
อะไรคือสองร้อยตัว
เบ็ดอันนี้มันเวลเท่าไหร่
เอ่อน่าจะสามร้อยขึ้นนะเขาว่า
อ๋อเขาเวลร้อยหกสิบกว่าเองอ่ะ
นี่ไง นี่ไง ผมไป craft อันนี้มาอันนึงนะครับนี่อันนี้อันนี้มีเอฟเฟกต์ป่าวะยังไม่เคยตกเดี๋ยวลองดูดิ ยังไม่เคยตกเลยอะ แต่นี้มีประกายนะครับวิบวับเล็กๆน้อยๆครับผมแต่ไอ้เมื่อกี้เนี่ยโอ้โห
เหมือนเด็กที่เอามาโชว์เราไหม กดนานไหม
มี มีคนมีแล้วเหรอ
อืม เมื่อวานอ่ะ ตูมขึ้นอ่ะ
หรอ
เออ
อืมอันนี้ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับแล้วอันนี้ล่ะอันนี้ก็เป็นเบ็ดคราฟเหมือนกันเดี๋ยวลองดูซิ มีเอฟเฟกต์อะไรไหม
กดเยอะไหม
ก็กดพอสมควรอ่ะแต่ไม่ถือว่าเยอะมากหรอก อันนี้ก็
ถ้าเราไปรีล่ะ
ไม่มีอะไรอู้แต่หลอดโคตรเล็กเลยอ่ะ
ไปซื้อ แล้วอันเมื่อกี้ที่ตุ้มตุ้มมาหลอดใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่เล็กเหมือนกัน ต้องไปทำอ่ะ
งั้นก็ไม่ดีสิ
นี่มันก็ดีอยู่
งั้นก็ไม่ดีสิ
มันก็ดีอยู่โอเคท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับอืม เท่ เท่อยู่นะครับผมโอเคสำหรับใครนะฮะถ้าชอบคลิปนี้ครับชอบในการทำคลิปมาราธอนผมไม่ได้ไปขอของจากใครนะผมหาเองทุกอย่างเลยนะครับก็ถ้าชอบในการทำคลิปมาราธอนคลิปนี้นะฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับต้องขอตัวลากันแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ เฮ้อ